เหตุปะทะที่บริเวณถนนรามคำแหงเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมา ไม่ได้จบลงทันทีในวันที่นปชยุติการชุมนุม และไม่ได้สร้างความสูญเสียให้แก่ทั้งสองฝ่ายทางการเมืองเท่านั้น คำถามคือใครควรจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบมากที่สุดต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้ ติดตามบทสรุปได้จากรายงานพิเศษ ย้อนรอยสมรภูมิรามคำแหงตอนที่สอง ความรุนแรงนี้ของใคร
แม้ว่าแกนนำกลุ่มนปชจะประกาศยุติการชุมนุมที่ราชมังคลากีฬาสถาน และคนเสื้อแดงถอนตัวออกจากพื้นที่ทั้งหมดของเช้าวันที่หนึ่งธันวาคม แต่กลุ่มผู้ที่อ้างตนเองว่าเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง พร้อมอาวุธมีอาการคล้ายมึนเมา ยังคงปักหลักปิดถนนรามคำแหงทั้งเส้น พบการนำทรัพย์สินของคนเสื้อแดงมาเผาทำลายและปาระเบิดปิงปอง ประทัดเป็นระยะ พร้อมกับการสร้างข่าวลือว่ามีคนเสื้อแดงและกลุ่มบุคคล ที่พวกเขาจินตนาการกันไปเองว่าเป็นกองกำลังเขมร คอยลอบอยู่บนสะพานทางยกระดับหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง และบนตึกต่างๆ ทั้งที่จริงแล้วล้วนเกิดขึ้นจากการกระทำของพวกเขานั่นเอง กระทั่งช่วงบ่าย ทหารจากกองทัพบก ซึ่งไม่ได้ติดอาวุธ เข้าคุมพื้นที่และนำนักศึกษาที่ตกค้างอยู่ภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงออกจากพื้นที่ ขณะที่ฝั่งตรงข้าม ชายฉกรรจ์ซึ่งอ้างว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนักศึกษา ก็ยังคงก่อเหตุเป็นระยะ มีการเผารถบัสที่จอดอยู่ด้านหน้าราชมังคลากีฬาสถานจนเสียหายย่อยยับ ต่อมาเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบความเสียหายจึงพบกับโครงกระดูกมนุษย์ในห้องน้ำของรถบัส แต่ทว่าตลอดทั้งเย็นจนถึงดึกวันนั้น ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานคนใดกล้าเข้ามาตรวจสอบ เพราะกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ยังคงปิดพื้นที่ลาดตระเวนหน้าถนนรามคำแหงไปทั่ว เป็นที่หวาดผวาไปตลอดทั้งคืนในวันที่หนึ่งธันวาคม ฉากสุดท้ายของเหตุการณ์บนถนนรามคำแหงเกิดขึ้นกลางดึกของวันนั้น เมื่อกลุ่มชายฉกรรจ์ที่มีสภาพคล้ายมึนเมานำรถตู้สองคันป้ายทะเบียนอุดรธานี ซึ่งถูกทุบทำลายอยู่หน้าซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม ตั้งแต่ช่วงเช้า เข็นมาเผาเล่นที่ด้านหน้าประตูหนึ่งของราชมังคลากีฬาสถาน พร้อมเสียงโห่ร้องอย่างผู้มีชัย จนกระทั่งเช้าวันที่สองธันวาคมเมื่อเหตุการณ์เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ มีการเปิดถนนให้รถสามารถสัญจรได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองพิสูจน์หลักฐาน จึงเข้าตรวจสอบพื้นที่ปะทะและความเสียหายที่เกิดขึ้น จนได้ความชัดเจนว่าศพบนรถบัส คือนายสุรเดชคำแปลงใจ อายุ สิบเจ็ด ปี จากปากคำของเพื่อนผู้เสียชีวิตเล่าว่า เขาและนายสุรเดชถูกกลุ่มชายฉกรรจ์เขวี้ยงปาประทัดใส่ ระหว่างขับรถจักรยานยนต์ออกมาซื้อข้าวจนต้องขึ้นไปหลบบนรถบัส และเมื่อรถบัสถูกเผา นายสุรเดชไม่สามารถหลบหนีลงมาได้พร้อมกับเขา จึงถูกไฟคลอกเสียชีวิต มาถึงจุดนี้คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นว่าใครคือผู้ก่อความรุนแรงนี้ขึ้นและใครคือผู้ที่ควรออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้ทั้งหมด ยังคงต้องรอการพิสูจน์และติดตามกันต่อไป แต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เราพอจะสามารถสรุปออกมาได้จากข้อเท็จจริงเท่าที่มีการยืนยันตรงกันจากพยานและหลักฐานจากหลายฝ่ายในขณะนี้คือข้อเท็จจริงที่ว่าทั้งกลุ่มคนเสื้อแดงและผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลต่างก็มีการใช้ความรุนแรงและติดอาวุธในอัตราที่เสมอกันเข้าห้ำหั่นกันในสมรภูมิรามคำแหงอย่างแน่นอน แต่ข้อเท็จจริงที่มักมีการลืมพูดถึงหรือว่าจงใจละเลยไม่พูดถึงกันในสื่อกระแสหลักทั้งๆที่เป็นสิ่งที่ประจักษ์ชัดอย่างโจ่งแจ้งคือข้อเท็จจริงที่ว่ากลุ่มคนเสื้อแดงจัดการชุมนุมอยู่ภายในรั้วรอบขอบชิดโดยอาศัยเพียงเส้นทางรอบมหาวิทยาลัยรามคำแหงในการสัญจรผ่านไปมาเท่านั้น และฝ่ายต่อต้านคนเสื้อแดงต่างหากที่ดักทำร้ายคนเสื้อแดงอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ข้อเท็จจริงประการต่อมาคือแกนนำของผู้ชุมนุมฝ่ายต่อต้านรัฐบาลที่อ้างตัวว่าเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงบางส่วนย่อมรู้แน่นอนว่ากลุ่มคนเสื้อแดงมาชุมนุมเพียงในราชมังคลากีฬาสถานเท่านั้นแต่พวกเขาก็ยังจัดระดมพลใหญ่ต้านคนเสื้อแดงในวันเดียวกันนี้ ซึ่งคำถามก็คือการจัดเวทีชนกันในพื้นที่ใกล้เคียงเช่นนี้เป็นเจตนาที่จะให้มีการปะทะกันหรือไม่ ทั้งๆที่พื้นที่ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลที่แท้จริงอยู่บนถนนราชดำเนิน แน่นอนว่าในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งทางการเมืองอยู่ในสภาวะที่เข้มข้นรุนแรงแบ่งออกเป็นฝักฝ่ายเช่นนี้การเผชิญหน้าจากทั้งสองฝั่งหากเกิดขึ้นย่อมเป็นความรุนแรงอย่างที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เลย ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการหลีกเลี่ยงไม่ให้ทั้งสองฝ่ายต้องเผชิญหน้ากัน และนี่ก็เป็นสิ่งที่แกนนำนปช.ได้พยายามทำแล้วด้วยการจัดการชุมนุมแสดงพลังที่ราชมังคลากีฬาสถานแทนที่จะเป็นบริเวณอื่นที่ใกล้เคียงกับเวทีราชดำเนินเพื่อให้ได้แสดงออกทางการเมืองคัดค้านการชุมนุมของฝ่ายตรงข้ามโดยไม่จำเป็นต้องปะทะกัน แต่คำถามก็คือแล้วทำไมอีกฝั่งยังตามมาจัดเวทีที่หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงหากไม่ใช่เจตนาเพื่อให้มีการปะทะกันเกิดขึ้น แน่นอนว่าความรุนแรงเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่งยังไม่อาจปฏิเสธได้แต่คำถามสำคัญคือใครกันที่เป็นผู้ก่อชนวนความรุนแรงเหล่านี้ให้เกิดขึ้นมา ใครคือผู้ที่อยู่ในที่ตั้งอย่างสงบ และใครคือผู้ที่ตามมารังควานการชุมนุมในที่ตั้งอย่างสงบนี้จนเป็นเหตุให้พวกเขาทนไม่ได้จนต้องจับอาวุธขึ้นมาตอบโต้บ้างไม่ยอมให้ถูกรังแกแต่เพียงฝ่ายเดียว วินยูชนทั้งหลายย่อมสามารถใช้วิจารณญาณของตนตอบคำถามเหล่านี้ได้โดยไม่ยากเลย